ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็พายุโนอึลเข้ามากะคลับคล้ายคลับคลาอยู่เนาะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกมื้อใดนะครับ มันสิเบิดมื้อใด ก็ตกแน่บ่ตกแน่ รินน้อยรินใหญ่อยู่นี่แหละเนาะครับ ครับ ช่วงมันบ่ตกนี่ พ่อใหญ่หวาดสิพาเลาะเบิ่งโคกครับ โคกป่าธรรมชาตินะครับ ที่ให้ประโยชน์กับคนแล้วก็สัตว์สาวาสิ่งต่างๆ นั่นละเนาะครับ ถ้าเป็นโคกนะครับ ขึ้นชื่อว่าโคกครับ ครับ ก็สิพาเลาะเบิ่งนะครับ ไปเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นป่าด้านซ้ายมือเนาะครับ เป็นป่าด้านซ้ายมือ ต้นไม้เบญจพรรณขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็ใช้เป็นฟืน เป็นไม้เผาถ่านก็ได้นะครับ คือไม้ธรรมชาติ แล้วก็ผู้ที่สิใช้ประโยชน์ไม้อยู่นี่ก็แม่นพ่อใหญ่หวาดนี่ล่ะ ถ้ามีแฮงเฮ็ด แต่ว่าส่วนมากก็ไปเฮ็ดที่อยู่อาศัย เฮ็ดฟืน เฮ็ดอันนี้ซื่อๆ เนาะครับ สำหรับไม้ แต่ว่าคันไม้ใหญ่แท้ๆ สิเลื่อยสิเฮ็ดอีหยังนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ดอก มันเฮ็ดบ่ไหว <laughs> แฮงบ่พอ ก็ต้องสิได้จ้างเขาเจ้าคือเก่านั่นล่ะเนาะครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดขอรอแคแลก็เฮ็ดได้อยู่ สั้นๆ สำหรับไม้เนาะครับ ป่าไม้ธรรมชาตินี่นะครับ หัวนาพ่อใหญ่หวาด มันก็ติดต่อกับป่าของคนอื่นอีกคือกันเนาะครับ แต่ว่าของพ่อใหญ่หวาดแท้ๆ นี่ก็ประมาณ 6 ไร่นะครับ อันนี้ทางเลี้ยวเข้ามาจากถนนดำ เลี้ยวเข้ามาหาหม่องพักนี่แหละนะครับ ข้างซ้าย ซ้ายขวานี่ข้างละ 3 ไร่นะครับ สำหรับต้นไม้ ข้างซ้ายข้างขวาของถนนแดงๆ นี่ ข้างละ 3 ไร่ เดี๋ยวผมก็สิพาย่างไปเบิ่งไกลๆ เนาะครับ ว่าของธรรมชาตินี่ ที่เกิดนำป่าธรรมชาตินี่มันก็มีพวกเห็ด พวกดอกกระเจียว พวกขี้ซี่นี่แหละเนาะครับ ขี้ซี่ขี้ชัน นี่นะครับ ถนนรถรับส่งนักเรียนก็แล่นผ่านนะครับ ก็มีลูกมีเต้ามาเฮ็ดเฮือนครอบครองอยู่เลาะถนนนี่ก็สบายนะครับ ยามมื้อเช้ารถโดยสารผ่าน ถนนใหญ่นะครับ เนี่ย ย่างมานำถนน พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ได้ ย่างมานำถนน ย่างมานำทางเข้าไฮ่ นี่ครับ ทางลงไป ทางลงไปนานะครับ ไม้จิกนะครับ ไม้จิก ไม้จิก ไม้ฮัง ที่อยู่ในป่านี่นะครับ ไม้จิก ไม้ฮัง แล้วก็มันสิเป็นขี้ตกหรือว่าขี้ซี่ ก็สำหรับต้นอื่นบ่เป็นนะครับ ขี้ซี่ เป็นตั้งแต่ไม้จิก ไม้ฮัง ไม้เนื้อแข็ง ต้นกุงนี่ก็บ่เป็น เป็นต้นยางนี่ก็บ่เป็น เป็นก็สิเป็นขี้ยาง เป็นขี้กระบองเนาะครับ สำหรับไม้จิกนี่ สิเป็นขี้ซี เป็นซอย้อยลงมาเป็นแท่งนะครับ ย้อยมาเป็นแท่งก็เป็นเก็บของป่าไปขายได้นะครับ ก็ของหายาก สำหรับขี้ซีขี้ชันนี่ก็ เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดไอ้อุดฮูรั่วของไม้ของเรือนะครับ ครับ พ่อใหญ่หวาดสิขึ้นโคก หาขี้ซีนะครับ หาขี้ซี ต่อยขี้ซีไปขาย ขี้ซีก็กิโลหนึ่งก็บ่ถืกปานใดเนาะครับ แล้วก็ส่วนมากมันสิอยู่สูงนะครับ ขี้ซี มันสิอยู่ต้นไม้สูงๆ ส่วนมากนะครับ แล้วก็น้อยนักน้อยหนาที่สิอยู่ต่ำๆ อยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ย ต้นข้างหน้านี่ ขี้ซีนะครับ ขี้ซี ขี้ซี ขี้ชัน อันนี้อยู่ต่ำเนาะครับ ถืกต้นอยู่ต่ำก็อยู่ต่ำนะครับ ขี้ซี เดี๋ยวพ่อใหญ่หวาดสิมากีบเอา แล้วก็เอาไปขาย ขายให้พวกรับซื้อของห้าง เศษขยะพุ้นละนะครับ นะครับ อยู่เทิงอันสูงๆ ก็หลายอยู่ คันที่ต่อยเอาก็ต่อยได้เนาะครับ ก็คือคันต่อยว่าซั่นมันก็สูง <laughs> มันก็อันนี้บ่ได้ปานใดเนาะครับ แต่ว่าอันส่วนอยู่ต่ำๆ นี่ ส่วนนี้ต่ำๆ นี่สิ พ่อใหญ่หวาดสิเอามีดกีบเอานะครับ สำหรับขี้ซีนี่เนาะครับเนาะ อยู่สูงเดี๋ยววะ โอเค นี่ก่อน นี่ น่ะ หาเบิ่งต้นไม้อีกก่อนบัดนี้ ได้แล้วซี่สองซอ หาเบิ่งต้นไม้อีกก่อน สินค้าราคาแพง ของป่าหายาก นี่แหละเนาะครับ ป่าธรรมชาติมันก็เกิดของธรรมชาติ คือขี้ซีนี่แหละเนาะครับ เป็นของป่า เป็นของหายากนะครับ แล้วก็ถึงฤดูกาลแมงคับนะครับ ป่าโคกนี่นะครับ ยามแมงคับออกก็ โอ้ ก็เอาค้อนปอนไปตีต้นมันนะครับ ตีต้นจิกต้นฮังนำโคกเนี่ย เคาะไปตีโป๊กโป๊ก แมงคับก็สิขูลง โตบินโตขูนะครับ ก็เก็บเอานะครับ คันถึงฤดูกาลมันนะครับ สำหรับแมงคับ กับผู้หาเป็นอาชีพก็หาเอาไปขาย เอาใส่ของไปขายนะครับ สำหรับแมงคับ แล้วก็ ก่อนสิฮอดแมงครับนี่ ช่วงฝนใหม่ฟ้าใหม่ จักจั่นบัดนี้ครับ โอ้ย คุยกันบ่ได้ยินดอก จักจั่นฮ้อง จั่นยันยันเต็มโคกนั่นแหละเนาะครับ ครับ แต่ว่าก็ปีนี้ก็ผ่านไปแล้วเนาะครับ สำหรับจักจั่น แต่ว่าก็ยังตั้งแต่แมงครับเนาะครับ ครับ ถ้ามันถึงฤดูกาลมาผมก็สิเอาคลิปแมงครับมาให้เบิ่งเนาะครับเด้อ อีกต่อไปสำหรับเอฟซีทุกทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่งก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่คอยติดตามพ่อใหญ่หวาดนะครับ ก็ให้ร่ำรวยโชคหมานเบิดสุผู้สุคนนะครับ สำหรับพ่อใหญ่หวาดคลิปนี้ก็สวัสดีครับ